คุณกบปภัสราค่ะ ต้องบอกเปิดปมทะเลาะลูกสาวถึงขั้นไม่คุยกันเป็นเดือน กับล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของลูกดาราดังสวยเป๊ะปังแถมเก่งอีกด้วยน้องเหนือ ดิษรยา ลูกสาวของคุณกบปภัสราและเอพรเทพค่ะ มักจะเห็นครอบครัวนี้มีโมเมนต์น่ารักเสมอนะคะ ล่าสุดแม่กบเผยภาพคู่กันกับลูกสาว ผ่านทางอินสตาแกรมปลื้มดีใจจนน้ำตาไหลที่น้องเหนือเรียนจบแล้วค่ะ โดยบอกว่าแม่บอกกับตัวเองว่าแม่จะไม่ร้องไห้ แต่ลูกรู้ไหม พอเห็นลูกใส่ชุดคุยเดินมาหาแม่ โอ้โห ทำไมช่างงดงามขนาดนี้ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วมีความสุขจริงๆแล้วค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ทางด้านของแม่กบเองก็ได้มีการเปิดเผยเหตุผลนะคะ ซึ่งครั้งนี้เองแม่กบบอกว่า คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนก็ค่อนข้างเราเองไม่ค่อยคลิกกันเรื่องนี้นะ คือมีครั้งหนึ่งถามว่าเราเคยมีทะเลาะกันบ้างไหม มีตอนที่ทำร้านเสื้อผ้า คือเราไม่เก่งในเรื่องไหนก็บอกเขา เคยโต้แย้งกันแรงเลยนะ ไม่คุยกันเป็นเดือนเลย เดินผ่านไปผ่านมา ต่างคนก็ต่างหยิ่งยโสโอหังทั้งคู่ น้องเหนือบอกว่าเรื่องการขาย เรื่องการตอบลูกค้า ทำเพจ การ marketing ทำสต็อกตีกันตลอด เพราะหนูเนี่ยบอกว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ แม่ก็บอกว่าแม่เนี่ยใช้แอปแอปนี้ไม่เป็น ใช้อันนั้นไม่เป็น ใช้นี้ไม่เป็นทางด้านของสาวกบเองก็บอกเราจะเน้นให้เรานั้นให้เขานำรีบตอบตลอด แต่ก็มีลูกค้าที่มาแรงมาก คือน้องเหนือเองเขาก็บอกว่าหนูไม่ไหวแล้วแม่จัดการให้หน่อย เราจะเข้าไปตอบ คือการขายออนไลน์บางที ปัญหาไม่ได้เกิดจากเรานะ ปัญหาที่ขนส่ง กบถามกลับไปว่าคุณส่งแบบเนี้ยหมายความว่ายังไง น้องเหนือเขาเด็กมากนะ ถ้าเขาเห็นรูปแบบเนี้ยมันคืออะไร คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า กบก็บอกว่าเขาก็บอกว่าขอโทษค่ะ กบก็บอกไม่เป็นไร ต่อไปจะทำอะไรคุณต้องมีสติให้มากกว่านี้ ไม่ได้ห่วงตัวกบนะ แต่กบเนี่ยมีลูก เพราะว่าลูกเอ็มคนตอบ ลูกเขาเป็นคนขาย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ทางด้านของคุณแม่กบเองเปิดเผยค่ะ